การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าว GAP ผู้ผลิตปลอดโรค ผู้บริโภคปลอดภัย ชาวนาไทยยั่งยืน วัตถุประสงค์ เป้าหมาย หนึ่ง ผลิตข้าวเปลือกที่ปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง สอง ผลิตข้าวเปลือกคุณภาพตรงตามสายพันธุ์ กลุ่มข้าวทั่วไป มกส สี่สี่ศูนย์หนึ่ง มีข้าวพันธุ์อื่นปนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีข้าวเม็ดแดงปนไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการสีได้รับปริมาณต้นข้าวและข้าวเต็มเมล็ดไม่น้อยกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลุ่มข้าวหอมมะลิไทย มกส สี่สี่ศูนย์ศูนย์ มีข้าวพันธุ์อื่นปนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีข้าวเมล็ดแดงปนไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณภาพการสีและปริมาณต้นข้าวและข้าวเต็มเมล็ดไม่น้อยกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับการผลิตข้าว GAP เจ็ด ข้อกำหนด หนึ่ง แหล่งน้ำ น้ำมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนวัตถุอันตราย สอง พื้นที่ปลูก ต้องไม่มีวัตถุอันตรายที่จะทำให้เกิดการตกค้างหรือปนเปื้อนในข้าว สาม การใช้วัตถุอันตราย ห้ามใช้สารเคมีต้องห้าม ตามประกาศของกรมวิชาการเกษตร การใช้และการเก็บรักษา ต้องป้องกันการเกิดอันตรายต่อผู้ใช้และผู้อื่น สี่ การจัดการคุณภาพข้าว ป้องกัน ควบคุม ดูแลรักษา และป้องกันกำจัดศัตรูข้าว เพื่อให้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ห้า การเก็บเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสม ต้องลดความชื้นให้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก การขนย้าย การเก็บรักษา และการรวบรวมผลผลิต สถานที่ อุปกรณ์ และพาหนะ ต้องสะอาด ป้องกันการปนเปื้อน และไม่มีผลต่อคุณภาพของผลผลิต เจ็ด การบันทึกข้อมูล ต้องมีการจดบันทึกข้อมูลการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอและครบถ้วน ขั้นตอนการขอรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าว หนึ่ง สมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่หน่วยงานในพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัด สอง เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เข้ารับการฝึกอบรมจากศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ สาม เกษตรกรบันทึกข้อมูล และปฏิบัติตามข้อกำหนดของการผลิตข้าว GAP สี่ เกษตรกรรับการตรวจประเมินเบื้องต้น โดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ ห้า ผู้ตรวจประเมินเข้าตรวจตามข้อกำหนดของมาตรฐานข้าว GAP หก คณะทบทวน พิจารณาตัดสินใจให้ได้การรับรอง เจ็ด กรมการข้าว ออกใบรับรองให้ผู้ได้รับการรับรอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ กรมการข้าว ที่ตั้ง ห้าสิบ ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หรือโทร ศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดสี่